สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับฟิลลิปพิชิตการลงทุนประจำสัปดาห์วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ก็มองในส่วนของสัปดาห์นี้เนี่ยประเด็นทางด้านการเมืองก็ดูยังคงมีน้ำหนักต่อทิศทางการเคลื่อนไหวของดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ในบ้านเรานะคะ แล้วก็เหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ ในจำนวนหนึ่งเนี่ยก็ ทำให้ดูแล้วเนี่ยประเด็นทางด้านการเมืองเนี่ยก็ กลับมาสร้างความวิตกกังวลให้กับนักลงทุนมากขึ้นนะคะ ก็สัปดาห์นี้ยังคงต้องติดตามในส่วนของหลายๆประเด็นในเรื่องของการเมืองไม่ว่าจะเป็นการ เดินหน้าชุมนุมเพื่อ ต่อต้านในส่วนของธุรกิจที่ ทางกกบสเนี่ยมองว่าเกี่ยวข้องกับตระกูลชินวัตรนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ชาวนาเองเนี่ยก็ยังคงมีการเรียกร้องในเรื่องของ จำนำข้าวอยู่นะคะ ส่วนวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้เนี่ยก็จะมีประเด็นในเรื่องของการเรียกให้นายก ยิ่งลักษณ์เนี่ยเข้ามารับทราบในส่วนชี้แจงในส่วนของข้อกล่าวหาในเรื่องของการทุจริตจำนำข้าว แล้วก็ยังมีประเด็นในเรื่องของการที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เปิดโอกาสให้ยื่นคำร้องเพื่อเตรียมจะปิดคดีเกี่ยวกับพรบเงินกู้สองล้านล้าน นอกจากนี้เนี่ยสัปดาห์นี้ก็ยังมีประเด็นที่ว่ากกต.อาจจะมีการ ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความเกี่ยวกับการเลือกตั้งในวันที่ใน ยี่สิบแปด เขตที่ ยังเป็นประเด็นค้างคากันอยู่จากการเลือกตั้งคราวก่อนเนี่ยก็ ทำให้มองว่าในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ เองเนี่ยน่าจะได้รับแรงกดดันจาก ในส่วนของประเด็นทางด้านการเมืองแล้วก็ความผันผวนระหว่างทางในสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะค่อนข้างสูงอยู่ ส่วนประเด็นภายนอกเองเนี่ยหลังจากที่เฟดยืนยันที่จะ ใช้การปรับลด คิว อี ลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่ว่า ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์ก่อนเนี่ยดูเหมือนว่าออกมาไม่ค่อยสดใสนักในเรื่องของภาคที่อยู่อาศัย สัปดาห์นี้ก็อาจจะยังต้องตามดูต่อในเรื่องของตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับภาคที่อยู่อาศัย แล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวเลขสินค้าคงทน ความเชื่อมั่นผู้บริโภครวมถึง จี ดี พี ไตรมาสสี่ของสหรัฐ ก็มองแล้วน่าจะสร้างแรงสั่นไหวให้กับทิศทางการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในต่างประเทศ แล้วก็ตัว เซ็ต ห้าสิบ ในบ้านเราบ้างอยู่เหมือนกัน แต่ถ้ามองในเรื่องของ เม็ดเงินลงทุนของนักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยแม้ว่าจะเห็นการชะลอการขายออกมาบ้างในในสัปดาห์ก่อน แต่ก็มี แรงขายออกมาบ้างในบางวันเหมือนกัน ซึ่งก็คงต้องระมัดระวังในสัปดาห์นี้ว่าจะเห็นแรงขายออกมามากขึ้นหรือเปล่า ส่วนนักลงทุนสถาบันเนี่ย ซื้อในเดือนนี้มากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทในฝั่งของหุ้น ก็คงจะต้องระมัดระวังเช่นเดียวกัน หลังจากที่สัปดาห์ก่อนเนี่ยเริ่มมีแรงขายออกมา ก็อาจจะขายออกมาได้หนักขึ้น ถ้าประเด็นทางด้านการเมืองเนี่ยดูมีความรุนแรงมากขึ้น แล้วก็ทำให้บรรยากาศการลงทุนเนี่ยดูค่อนข้างเป็นลบขณะที่ในเรื่องของผลประกอบการ ของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็น่าจะมีน้ำหนักแผ่วลงไปหลังจากที่ทยอยประกาศออกมากันจำนวนมากแล้ว แต่ว่าอาจจะมีประเด็นในเรื่องของการกำไรเงินปันผลที่คงจะมีเข้ามามอง เซ็ต ห้าสิบ เองเนี่ยอาจจะมีจังหวะที่ rebound กลับขึ้นไปได้บ้าง แต่ว่าไม่น่าจะผ่านระดับ แปดร้อยเก้าสิบห้า จุด ยังมีโอกาสค่อนข้างมากที่จะลงทดสอบระดับ แปดร้อยห้าสิบห้า จุด ดังนั้นในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนจึงแนะนำให้เข้าไปลงในลงทุนใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future ในสัญญาที่จะหมดอายุเดือนมีนาคมหรือว่า เอส ห้าสิบ เอส สิบสี่ ให้รอจังหวะที่มีการดีดตัวขึ้นของราคา แต่ว่า ไปติดแถวระดับ แปดร้อยแปดสิบหก ถึง แปดร้อยเก้าสิบ จุด ก็เป็นจังหวะในการที่จะเข้าไปเปิดสถานะ short แล้วก็รอทำกำไรเมื่อปรับตัวลงมาทดสอบแนวรับที่ระดับ แปดร้อยหกสิบ แล้วก็ แปดร้อยห้าสิบ จุด ทั้งนี้ให้ป้องกันความเสี่ยงโดยตัดขาดทุนที่ระดับ แปดร้อยเก้าสิบสี่ จุด อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่าถ้าลงมาแล้วไม่หลุดระดับ แปดร้อยห้าสิบ จุดเนี่ยอาจจะมีลุ้นดีดกลับได้เหมือนกันให้ไปรอเปิดลองได้ที่บริเวณดังกล่าว โดยถ้าหลุดระดับ แปดร้อยสี่สิบ จุดลงไปต่อเนี่ยก็คงจะต้องปิดสถานะตัดขาดทุนออกไป และถ้ามาดูในส่วนของหุ้นรายตัวเองเนี่ยก็มองว่าด้วย sentiment การลงทุนที่อาจจะอิงไปในทางลบทำให้หุ้นใหญ่ๆเนี่ยอาจจะถูกกดดันจาก ความวิตกกังวลเกี่ยวกับการเมืองแล้วก็ในส่วนของปัจจัยภายนอกที่ยังดูมีความผันผวน แต่ก็มองว่ายังมีหุ้นบางกลุ่มแล้วก็บางตัวเองที่ ดูแล้วเนี่ยอาจจะยังค่อนข้าง laggard ในด้านของราคาเมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน แล้วก็มีปัจจัยหนุนที่เข้ามาก็เลือกในส่วนของตัว ที ที เอ เองเนี่ยที่รายงานผลกำไรในไตรมาสหนึ่งปีห้าเจ็ดเนี่ยกลับมา แสดงผลกำไรที่ระดับ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งก็เป็นการพลิกจากการขาดทุนในช่วงของไตรมาสหนึ่งปีห้าหก แล้วก็ในส่วนของไตรมาสสี่ ปีห้าหกด้วย โดยทั้งนี้เนี่ยก็ได้แรงหนุนจากการฟื้นตัวของธุรกิจเดินเรือของ เอ็ม เอ็ม แอล แล้วก็ บาคอนโค ซึ่งมีกำไรดีขึ้น แม้ว่าจะมองแนวโน้มผลกำไรในไตรมาสสอง ปีห้าเจ็ดเนี่ยอาจจะอ่อนตัวลงเทียบรายไตรมาส แต่ว่าก็ดูแล้วเนี่ยยังสามารถทำกำไรได้ แม้ว่าในเรื่องของธุรกิจเดินเรือเนี่ยอาจจะอ่อนตัวลงบ้างตามฤดูกาลก็ตามแต่ว่าถ้ามองทั้งปีแล้วเนี่ย โอกาสที่จะเห็นผลประกอบการเนี่ยสดใสขึ้นน่าจะยังคงเป็นแรงหนุนในเรื่องของราคาหุ้นของ ที ที เอ อยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็ถ้ามองในส่วนของ sentiment ในระยะสั้นเองเนี่ยด้วยค่าระวางเรือที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ก็น่าจะส่งผลบวกต่อ sentiment ของตัว ที ที เอ แล้วก็ถ้ามองในส่วนของผลประกอบการที่อย่างที่กล่าวไปว่ามีแนวโน้มจะสดใสขึ้นหรือว่าอยู่ในภาวะ turnaround เนี่ยก็ มองแล้วในส่วนของตัว ที ที เอ ยังมีโอกาสที่จะพักตัวจำกัดแล้วก็ มีลุ้นจะดีดตัวขึ้นไปได้เหมือนกันจากราคาพื้นฐานที่ระดับ สิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ บาทก็มองราคาปิดในช่วงวันศุกร์นี้ก็พอจะมี upside ประมาณ สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ ถ้าดูในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคของตัวฟิวเจอร์ที่อ้างอิงกับ ที ที เอ ซึ่งจะหมดสัญญาในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยก็มองว่า อยู่ยังคงเห็นการเคลื่อนไหวของราคาค่อนข้างจะออกในทาง sideway อยู่ในกรอบประมาณ เส้นค่าเฉลี่ย เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ สองร้อย สัปดาห์เนี่ยแต่ก็ยังมี room ในการเข้าไปเทรดเก็งกำไรได้เหมือนกันในจังหวะที่พักตัวลงมาจึงแนะนำให้เข้าไปเปิด long ตัว ที ที เอ เอส หนึ่งสี่ เอ็กซ์ ในช่วงที่ย่อตัวลงมาแต่ไม่หลุดระดับ สิบหกจุดหกศูนย์ บาท แล้วก็ลุ้นไปทำกำไรที่ระดับ สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ แล้วก็ สิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ บาท ทั้งนี้ให้ป้องกันความเสี่ยงโดยตัดขาดทุนที่ระดับ สิบหกจุดหกศูนย์ บาท สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยจึงฝากเอาไว้ในส่วนของการลงทุนใน Safety Index Future แล้วก็ Single Stock Future ของ ที ที เอ แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ